เฮ้ยโยแล้วก็ กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ชาวฟรีไฟทั้งหลายผม GURITAR อันนี้อยู่กับ GURITAR ร่างเทพกับอันนี้ก็คือ GURITAR ร่างไก่ดูดิครับว่าวันนี้จะโดนเขาตบยับหรือจะได้ยิงเขายับหรือเปล่า ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go ขอดกสักอึกอึกนึงก่อน เอาดิ เฮียมแบกหน่อยเฮียเฮ้ยมึงพูดไม่เพราะเลยว่ะ มา นี่จะโดนด่าอะไร ไปดูกัน ไป
อุ้ยด่าน <laughs> ญี่ปุ่น
ด่านอะไรวะ
มันเป็นกูอ่านไม่ออก
เกาะ เกาะสวรรค์นี่หว่า
มันไม่ใช่กระสวัสด
เจอกูยิงยับแน่วันนี้กูบอกเลย
มันมัน
นี่กู
อันนั้นอะ
กูร่างเทพนี้ร่างไก่
ใครร่างไก่บอกโคนลงบอกโคน
มึงอะ บอกโคนจัดเลย สักสามสี่ตา อยากขึ้นอะไรวะแรงแดงแล้ววะ เห็นเขาขึ้นกันเยอะแล้วอยากขึ้นว่ะ
เออมึงจะขึ้นแล้ว
ยังใกล้แล้วเหรอ
จะขึ้นแล้วเออ
มา วันนี้จะมาแย่งมันคิวเดี๋ยวพี่แบกเองน้อง
แต่ถ้าตายกูไม่ชุบนะ
เอาก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวแยกแยกก่อน
ไปตรงนั้น <laughs> กูชอบจังวะ ไปตรงนั้น
กดผิดไง คือมันกดผิดไง คือจะไม่ให้อภัยกูเลยเหรอ
ไม่หมายถึงกูชอบ
ทุกคนอยากเอาเรียวๆหรือว่าอยากใส่เพลงอะไรทุกคนก็เม้นมาละกัน
โอ้ยมัน
เพราะว่าผมทำได้หมดแต่ก็อยากเรียวๆว่ะ เริ่มขี้เกียจตัดต่อแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อ เอฟ ซี เฮ้ยทำไมมันไวยังวะ หมัดนี่หมัดนี่
อะไรยุ่งอะไรกู
อยากกินหมัดไหมอีแก่
มึงอะ
อีแก่จนหัวงอกแล้ว
โอ้ยโคตรบูลลี่เลยสัส โอ้
ว้าว เฮ้ยมัน เฮ้ยมองหลอน มึงดู
มึงอะหลอน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
กูเล่น
โอ้ยตาย ตาย
กูเล่นหน้าไม้นะ
เอาหน้าไม้
สองบอกเลย
เอาดิ
ถ้าเจอกระสุนสไนก็เก็บให้หน่อยนะ
ยังไม่เจอเลยว่ะ เจอแต่ M เอ็ม สิบหก แล้วก็อะไร สีสีคาบินเนี่ย
กูไม่ได้ถามว่าเจอปืนอะไรกูบอกว่าถ้าเจอ
เออ เออ กูรู้ กูรู้
แล้วมึงจะบอกทำไมกูไม่ได้อยากรู้
มึงถามทำไม
กูอยาก
แล้วกูอยากได้คูณสองว่ะ มีตังค์เอ้ยร้อยเดียวมันจะซื้อเลย
ไม่มี ซื้อไม่ได้
ยังไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ย ชีวิตอับจน
อับปีมากกว่า
ฟาร์มัส เอ้ย อยากลองเล่นปืนนี้ดูอ่ะ ลองดูดิ เฮ้ย
ก็เล่น
skin นี้เออ มา
ก็เล่นก็เล่นนี่ไงเจอสโคปสองละ
มา
เอาไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ละ
สัตว์ <laughs> แล้วกูเก็บมาด้วย
เก็บมาก่อน
กูทิ้งละ
ทิ้งทำไมอ่ะ
อ้าว นี่เรื่องมากจังสิ
เอาไว้ก่อน ลืมลืม แรงเหรอปืนเนี้ยมีจากกระสุนที่ออกหรือไม่น่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
แรงแรงปืนแบบ แรงปืนปืนเนี้ย
อี พี นี้ก็หวังว่าผมจะไม่เป็นไก่ทุกคน
กูชอบเรียกมันว่าปืนช้าง ว่ามันใหญ่ดี
เราจะไม่นอกใจสไนเราได้สไนมาแล้ววันนี้
เออขอหน่อย
อยากได้ skin ใหม่แล้วอะ skin ไก่แล้วอะ
ส่ง ส่ง
มา ไอ้แกนนี้มันเร็วจัดเลยว่ะ เจอละ โอ้โหมาดิมาดิ
ลงทำไมวะ
หลบทำไมวะ คนกำลังหิวเนี่ย
มันปืนยังวะสุด ขอสองข้อกัน
เหมือนเจอมันเลยเมื่อกี้เกือบตุยได้แล้ว
สุดหน้ามึงได้หรอ
เฮ้ยเจอละ อ่ะมึงหลบเหรอมึงหลบเหรอมึงหลบเหรอ
มันจับยันมานาน
มึงหลบเหรอ
เย้ เชียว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  โอ้ยบักฮะ
เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
โอ้โห
วิหลังก็มีว่ะ
โอ้ยบักฮาบักฮาละห้าขวา
น็อกละน็อกละ
ลงแล้ว
บนก็มีล่างก็มี อืมอืมนัดสุดท้ายโดนหัว อ้าวหลังหลัง เป็นอีกอะ
โอ้ยบักฮากูตาย
โอ้โหกูก็ว่าวอ่ะวันนี้ แกนไว้ร้อยหกสิบอะ ไม่เหมาะว่ะเร็วเกิน ชาร์จได้ไหม
ว้า
เฮ้ย
กูโดนบอดยิงสัตว์โง่มาก ยิงมันเลย
Double kill.
กูไม่มีปืนชาร์จเฉยนี่แหละขอโทษแล้วกัน
Triple kill.
ชุบก่อน
Thanks. ชุบเลยเดี๋ยวกูเก็บของ
Quadra kill.
ไม่มาบักเกี้ยวแน่เลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
เปิดดิเปิดดิ
จะมีไปเปิดไป
เปิดได้ไหมเนี่ยมีกุญแจไหม บอกแล้วพี่จะแบกเอง เฮ้ยเปิดได้ไหมเนี่ย
คำนึงด้วย
เฮ้ยเอาอีเตี๋ยวมาล่อเฮ้ยตา
เฮ้ยอีควาย มึงเอาเหรียญกูมาเลย
ตาหน้าอีกอีกก๋วยเตี๋ยวมาล่อ
เอาเหรียญมา เอาเหรียญมา
เห็นแล้วอีนี่ก็มา
เออ
ห้องน้ำปวดขี้ เชี่ยห้องน้ำสบายแล้ว
เอ้ยเล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่ มึงจะมาปวดขี้ปวดตดอยู่นี่มึงมึงไปขี้ก่อนไปแล้วมึงค่อยมาเล่น
ก็สิไปแล้วประตูมันเปิดอยู่ให้เจ้าก็ได้
เฮ้ยมันบวกกันอยู่ว่ะ เรารอชาร์จเฮ้ยข้างบนเหรอ
อีควายมันจะรัดกูไอ้สัตว์
โอ้โห เฮ้ยอีนั่นอะ
เจอแล้ว
ได้ไหม อะไรเหมือนกันวะ
กูไม่เอาป่ามา
ไม่ไม่ชอบอะไรที่มันล้อมหน้าล้อมหลังเลยวะใครจะไปสู้มันวะ คือไม่ต้องเลือกว่าจะยิงเอา ดูนะ น็อกน็อกนัดเดียวนัดเดียว
ไอ้ควายแม่งรัดกูอีกแล้ว
นัดเดียวนัดเดียว อืมของจริงน้องไอ้อยู่นู้นก็มีว่ะ ไม่กระบองทุบหัวมันเลย
แม่งท่าไม้ใส่กระสุนโคตรนาน
เอ้าทำไม มัน อืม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 
Dominating.
ภารกิจเอากระบองทุบมีไหมวะ
เดี๋ยวเจอว่า
โอ้กระสุนสี่ร้อยนัดอะ พร้อมจะยิงพร้อมจะอะไรละประกาศล่าอาณานิคม <laughs> ติดเฮ้ยอีกตัวนึงละเฮ้ยมันเข้าโรงยิมว่ะ
เออกูเห็นละ
ออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ
ไม่ไหนวะ
ไปไหนวะ
กูเก็บยา
Unstoppable.
เรียบร้อย ตั้งแต่เมาส์หลอนพี่ก็เล่นกากจังเลย ตั้งแต่เมาส์พี่หลอนพี่ก็เล่นกากจังเลยนะน้อง
เออพูดถูกว่ะ
อืมแน่นอน
โอ้ยบักฮาตบสัตว์
พูดไม่เพอเลยว่ะคุณแก่
โอ้
อีแก่คือพูดไม่เพอเลยครับทุกคนเฮ้ยดาบคาตานะไม่เอาก็ไม่ได้เนาะ
เยี่ยมเลย
กูคือกูเอากูเอาดาบปะ
เขาโคตรโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ตายตาย
นี่ไหน มัวแต่เก็บของกูว่า
กูไม่ได้บอก
เจอละเจอละ
ไม่บอก
อุ้ย หลอนอีกแล้วหลอนอีกแล้วมึงจะจะหลอนเลยนักหนาวะเมาส์เนี่ยฮะ
เฮียคนจริงซะ
ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเป็นพลสไนนอนซุ่มอยู่นี้แหละสรุปแปลก
โอ้บักฮาเห็นหมอเห็นหมอกูบอกแล้ว
เมาส์ก็หลอนดีชิบ น็อกเหรอ
มันไม่ใช่คน
เจอละเจอละมันน็อกยังวะเนี่ย
เอา
Rampage. Killing spree.
เข้าร้านกูทำไมโอ๊ย
ก็ก็ช้าครับใครช้าก็แบบไม่ได้ก็บอกว่าจะแบกไง
กูกูไม่ได้อยากให้โอ๊ยเห็นปะ
คือ
มึงมาโอ๊ย คนจริงด้วยสัส
ใช่ไหมไอ้ไอ้เมื่อกี้ใช่ไหม
เออน่าชูกู ตายกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยกู
โง่ไปชุบเลย มึงไปซื้อของมาชุบกูเลย โอ๊ยเหรียญก็ไม่มีไปเอาศพกู
Killing spree.
เออชุบวงนั่นแหละ
เอ้ย
ห้ามเก็บของกู
ก็บอกว่าจะแบกจะแบกไง
เออ อืม
แก่มึงอย่าโวยวายดิ
นี่ไง
ดูหลักฐานก็รู้เลยว่าใครโวยวายอ่ะ
กูลบได้ <laughs> กูลบได้ เหี้ยดิ
ดูตามภาษาคนแก่นะครับทุกคนต้องเข้าใจ ผมผมผมบอกว่าผมจะไม่โวยวายแล้วไง สรุปตุย
มึงเพอเจอ
หลักฐานก็มี
ไม่มีกูลบได้กูลบได้
ไม่มีอะไรมี มึงลบอะไรได้มึงจะลบได้ยังไง
กูลบ ลบได้
คือเครื่องนี้มันเป็นของกูก็ต้องฟังเอ้ย
ก็กูลบเป็น
ลบอะไรลบอะไรก่อน
ลบคลิปไง
ลบทำไมก่อน
อย่าอันนั้นนะ อ่า
เอาค้างหลอนเออเอาเข้าไป หลอนให้หมดเลยมันเอ้ย สิบเอ็ดคน
โอ้ยปากกายิงกู ข่วยเอ้ย
มันอยู่ไหน
กูยังไม่
มึงก็พูดพอๆหน่อยสิ
Killing spree.
โอ้โหบอทซะด้วยนะ
อืม
มา อยู่ไหนวะ
เอ้าทำไมศพกูมันมีอันนี้ปะ
สิบคิวอะ พอจะตึงได้พอจะดึงจะตึงกับเขาได้ไหม เดี๋ยว บอกค่อยเห็นเลยมันอยู่ข้างล่างแบบ วิสัยทัศน์การมองก็แบบไม่ค่อยชัดเลย แต่จะไม่เข้าวงเด็ดขาด เฮ้ย
กูเล่นปืนคู่ด้วยค่ะ
สู้ตายอีกห้าคนได้บ่
อะไร
ได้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 สักคิวไปยัง
ได้สอง
สิบคิวอ่ะน้องๆ
มึงรัดกูหมดเลยเฮีย
กูเห็นไง
มึงรัดอุ้ยคนจริงไอสัตว์มาด่วน
อยู่ไหน มาร์กไว้ดิ ตาเซอร์ว่ะโอ้โห พอจะเห็นละ ปืนนี้จะนิ่งไหมวะ
โอ้ยบักฮา
มีแต่คำเอ้ยเจอละ
มึงยิงกูทำไม
Killing spree.
โอ้บักฮา
มึงไม่ต้องเดินวนหรอก
Killing spree.
จะรอดไหมวะ
อีฮากระสุนเบิร์ด ว้าว
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่แหละ <laughs> อยู่หลัง airdrop โอ้ยบักฮาโยนระเบิดใส่กู
หลัง airdrop เหรอ
ดอก
พวกก็ไม่เพาะเลยว่ะคือดูตัวอย่างไม่ดีนะครับทุกคน
เออขอโทษครับขอโทษครับ
เสียงก็เฮ้ย
โอ้ย
มันอยู่เฮ้ยมันดีดไปไหนวะ
<laughs> อีเหี้ย แลนมาแล้วเจอกูบ้างแหละ
มันอยู่ตรงไอวอลนี่เหรอ
ไม่รู้ไอวอลใช่ไหม
เออมันดีดไปเมื่อกี้อะ
โอ้ย
อือหือ ไอ้ปืนนี้ก็เร็วอยู่ว่ะ เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นขอบวงอะ ไหนวะ มาดิ
ก็เข้ามา มีเพื่อนนะพัน
ดักมันอยู่นั่นแหละสองคน
เท้ากระตุกไอสัตว์
ดูสั่งดิ เดี๋ยวเขาปิด ดูด้วยนะ
เฮ้ยตรงตรงขอบวงอะ ดักมาให้หน่อยดิ
เออกูรู้แล้วกูเห็นแล้ว
เห็นบ่ เอามันให้อยู่นะ
ล้มล้มล้ม
ล้มบ่
โอ้ยกูตายมาด่วนมาด่วนมาด่วนชุบเพื่อนแล้ว มันวิ่งล่อกูเนี่ยเท้า ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
กลัวบ่รอดว่ะ
กันไอ้วออยู่ มาชุบกูได้ กูแอบก่อนเข้ามายิงมันยิงมัน จะดู
เฮ้ยกูกลัวมันชาร์จหลังว่ะ
ดูละ
อือหือ
ตายก็ มาด่วนไม่มีวอ
โอ้โห เกือบแล้วเชียว เฮ้ย อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนก็ไปเจอใหม่คลิปหน้า